สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวขวดเป๊ปซี่โบราณนะผม แบบว่าขวดเป๊ปซี่รุ่นเก่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยนี่ครับผมนี่ขวดเป๊ปซี่รุ่นเก่า มีสองแบบครับผม เป็นไง ทุกคนเห็นปะขวดเป๊ปซี่รุ่นเก่า นะครับผมนี่ เป็นไงทุกคนเห็นไหม ก็แบบว่าหาไม่ได้แล้วครับผม เป็นไงหาไม่ได้แล้ว ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ